Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะครับ โดย EP นี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการของมือถือจากค่าย Realme นะครับ นั่นคือ Realme P1 Series นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของมือถือรุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป Realme นะผมได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของค่ายนะครับผมต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศอินเดียนะครับนั่นก็คือ Realme P1 Series นะฮะซึ่งประกอบไปด้วย Realme P1 5G แล้วก็ Realme P1 Pro 5G นั่นเองนะฮะนับเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกนะครับผมของ P Series นะฮะโดยตัว P นะครับผมย่อมาจาก Power เป็นการนำประสิทธิภาพของเทคโนโลยีระดับ High End นะครับมาสู่สมาร์ทโฟนระดับกลาง เพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับโดยโชว์จุดเด่นของหน้าจอนะครับผมโดยมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED นะครับผมความละเอียด 120 Hz กล้องหลังนะครับผมใช้เลนส์ของ Sony ความละเอียด 50 เมกะพิกเซลมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์ และทั้ง 2 รุ่นนะฮะได้ความสว่างสูงสุดของหน้าจออยู่ที่ 2,000 nit เลยทีเดียวนะฮะแต่ใน EP หน้าผมจะมาพูดถึง Realme P1 Pro 5G นะครับผมซึ่งเป็นตัวท็อปนั่นเองสำหรับสเปคของ Realme P1 Pro 5G น่าสนใจขนาดไหนไปดูข้อมูลกันเลยครับเริ่มกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะฮะสำหรับความหนาของตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ 8.35 มิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ 117 กรัม ตัวเครื่องรองรับซิมแบบ Dual SIM นะผมแล้วก็รองรับเครือข่าย 5G แบบ Dual Mode นะฮะซึ่งรองรับทั้ง NSA แล้วก็ SA นะครับมาพร้อมกับเสาอากาศ Array Matrix 2.0 นะครับซึ่งรองรับเครือข่าย 5G ได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้นะฮะตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝนตามมาตรฐาน IP65 อีกด้วย มาดูต่อกันที่หน้าจอนะฮะสำหรับหน้าจอของ Realme P1 Pro 5G นะผมจะเป็นหน้าจอโค้งนะฮะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.7 นิ้ว อัตราส่วนหน้าจอตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ 93% ความละเอียดหน้าจอนะครับผมระดับ Full HD Plus เป็นหน้าจอ AMOLED นะครับผมสีสันของหน้าจอให้มากถึง 1,000 ล้านสี รองรับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ความสว่างทั่วไปนะผมจะอยู่ที่ 800 nit ความสว่างสูงสุดนะผมจะอยู่ที่ 950 nit และความสว่างเมื่ออยู่กลางแจ้งนะผมจะสามารถดันความสว่างสูงสุดได้ถึง 2,000 nit เลยทีเดียวนะฮะ นอกจากนี้นะผมยังเปิดประสบการณ์การรับชมนะครับผมด้วยหน้าจอระดับเรือธงที่แท้จริงนะฮะด้วยหน้าจอแบบ Pro XDR นะครับ โดยหน้าจอ Pro XDR นะผมจะแสดงได้ก็ต่อเมื่อเรารับชมภาพจากการถ่ายผ่านกล้องเท่านั้นนะฮะ นอกจากนี้นะฮะหน้าจอยังปกป้องดวงตานะผมซึ่งสามารถหรี่แสง PWM Dimming นะผมได้สูงถึง 2,160 Hz นะฮะซึ่งการหรี่แสง PWM Dimming นะผมที่ความถี่สูง 2,160 Hz เนี่ยจะเปิดอัตโนมัตินะครับผมที่ความสว่างต่ำ หน้าจอนะผมรองรับช่วงขอบเขต DCI-P 300% ความหนาแน่นของพิกเซลนะผมจะอยู่ที่ 394 ppi นะฮะ นอกจากนี้นะฮะตัวหน้าจอเองนะฮะยังติดฟิล์ม PTE นะครับ Material 3D UV Double Covering Protective มาให้ด้วยนะฮะความพิเศษของหน้าจอยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะ ถึงแม้ว่าหน้าจอเปียกนะครับผมหรือว่าหน้าจอเนี่ยจะโดนน้ำฝนกระเด็นใส่นะฮะ ก็ยังสามารถทัชหน้าจอนะครับล็อกหน้าจอรับสายหรือแม้กระทั่งป้อนรหัสผ่านกลางสายฝนนะครับผมโดยไม่จำเป็นต้องเช็ดหน้าจอด้วยนะฮะ ตัวเครื่องนะผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับด้วย Realme UI เวอร์ชัน 710 สำหรับชิปเซ็ตนะผมได้ใช้ชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon 6 Gen 1 นะฮะบนสถาปัตยกรรมระดับ 4 นาโนเมตร CPU Octa Core นะฮะความเร็วจะอยู่ที่ 2.2 GHz GPU เนี่ยจะเป็นของ Adreno 710 ตัวเครื่องไม่สามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้นะฮะสำหรับหน่วยความจำภายในนะครับผมมีให้เลือก2ขนาดด้วยกันนะฮะ แล้วเริ่มต้นนะผมจะเป็น RAM 8 ROM 128 นะฮะรุ่นท็อปหน้าผมจะเป็น RAM 8 ROM 256 นะฮะตัวเครื่องยังสามารถเพิ่ม RAM ได้อีก8 GB นะครับผมผ่าน Dynamic RAM RAM นะผมจะเป็นแบบ LPDDR4X นะฮะส่วน ROM นะจะเป็นแบบ UFS 3.1 นะครับมาดูต่อกันที่กล้องนะฮะสำหรับกล้องหลังของ Realme P1 Pro 5G นะฮะจะให้กล้องหลังคู่แบบ Dual Camera โดยเลนส์หลักนะผมจะมีความละเอียดอยู่ที่ 50 เมกะพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony LYT 600 นะครับหรือ IMX 418 นะครับมาพร้อมกับค่า f อยู่ที่ 1.8 รองรับระบบ PDF แล้วก็มี OIS กันสั่นนะฮะตัวเลนส์ต่อมานะผมจะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะฮะเป็นเลนส์ของ Sony IMX 869 นะฮะความละเอียดจะอยู่ที่ 8 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 1.8 นะครับมุมมองของเลนส์นะผมจะอยู่ที่ 112 องศากล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 4K 30 frame rate แล้วก็ 1080p 60 frame rate นะฮะการถ่ายวิดีโอของกล้องหลังนะผมจะมี ES แล้วก็ OIS กันสั่นมาให้นะฮะแต่รองรับการถ่ายวิดีโอเพียง 1080p 60 frame rate แล้วก็ 30 frame rate นะฮะส่วนกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 2.4 นะฮะกล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับส่วนลำโพงนะผมเป็นลำโพงคู่นะครับแบบ Super Line Dual Speaker นะฮะรองรับเสียงแบบ Dolby Atmos นะฮะไมค์มี 2 ตัวนะครับผมซึ่งเป็นแบบ Dual Mic Noise Cancellation นะครับและยังรองรับเสียง Hi-Res Audio อีกด้วย ตัวเครื่องไม่มีช่องเสียบแจ็ค 3.5 มาให้นะครับสำหรับ Wi-Fi นะผมจะรองรับ Wi-Fi สูงสุดอยู่ที่ Wi-Fi 6 นะฮะ Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน5.2 พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น USB Type C เวอร์ชัน2.0 นะครับสำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเนี่ยจะอยู่ที่ใต้หน้าจอ แบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะฮะรองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์สำหรับสีที่เปิดตัวในประเทศอินเดียนะครับผมมี 2 สีด้วยกันนะครับได้แก่ Phoenix Red แล้วก็ Pirate Blue นะฮะสำหรับราคาวางจำหน่ายในประเทศอินเดียนะครับรุ่นแรม8 ROM 128 นะฮะราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ 9,690 บาทนะครับส่วนรุ่นนะครับผมเป็นแรม8 ROM 256 นะฮะราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ 10,190 บาทนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ Realme P1 Pro 5G นะฮะมือถือซีรีส์ใหม่ของค่าย Realme นะครับมือถือรุ่นจะเข้าไทยหรือเปล่าและจะเปลี่ยนชื่อไหมอันนี้ก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อไปนะฮะสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย